สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็จะมาพาทุกท่านจ่ายค่าไฟบิลค่าไฟเนาะ ก็ผมก็ใช้แอปนี้นะครับ AirPlay นะครับเป็นแอปฟรีนะครับ ซึ่งเราต้องผูกบัญชีกับแอปนี้นะครับเพื่อที่จะตัดเงินจาก ธนาคาร แล้วก็ไปจ่ายให้กับ แอปนี้นะครับ ข้อดีของแอปนี้ก็คือ มันจะบวกค่าบริการให้เราเรียบร้อยนะครับอย่างจ่ายค่าไฟก็จะบวกสิบบาทเนาะ อ่าเราก็เอาให้ลูกค้าดูได้ให้คนที่มาจ่ายอ๋อระบบมันคิดเพิ่มสิบบาทนะครับอ่า ปกติก็จ่าย จ่ายผ่านแอปธนาคาร มันก็จะไม่มีเนาะเราก็ บางคนก็เหมือนว่าเอ๊ะ จ่ายก็จ่ายฟรีมาคิดอะไรเนี่ยเออเราก็จะไม่ได้ค่าบริการเนาะ อย่างถ้าเป็นจ่ายค่า สาม บี บี เนี่ยมันก็จะบวกสิบห้าบาทเลยนะครับ นะ ก็ ก็โหลดมาติดตั้งใช้งานได้ครับผูกบัญชีก็ไม่ได้ยากนะครับอ่ะกดเข้าไปเลยนะครับแอป AirPlay นะครับ อ่า ส่วนวิธีการอื่นๆก็ว่ากันไปนะครับอ่ะ อันนี้จะมาจ่ายเลยนะครับ จ่ายบิล ก็คลิกไปที่จ่ายบิลนะครับอ่า คลิกเข้าไปหนึ่งที ปึ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็เลือกไปที่ ค่าน้ำค่าไฟและภาษีนะครับกดเข้าไปนะครับเพิ่ง ก็อ่าอันนี้เป็นการก็ไฟฟ้าเนาะก็จะ เลือกตรงนี้นะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับคลิกเข้าไปปึ้ง มันก็จะให้สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือจะเป็นบาร์โค้ด อ่า อ่าปกติมันก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เป็นอ่าแถบยาวๆแบบนี้เขาเรียกบาร์โค้ดเนาะ ถ้าแถบสั้นๆนี้จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับลองสแกนดู มันไม่ค่อยติดนะผมก็เลยไม่ค่อยสแกนตัวนี้ มันมืดด้วยมันมืดด้วยมันมืดอะ คือผมสแกนไม่ค่อยติดผมก็จะเปลี่ยนเป็น ระบบบาร์โค้ดนะครับ คือตัวนี้นะครับคลิกไปเลยนะครับ ปึ๊บ อ่ามันก็จะเอียงๆมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมผมนอนสแกนเลยนะครับเนี่ย โอ้โหโคตรสบายนะครับ ก็มาจับไว้อย่างนี้นะครับ พอมันโฟกัสจึ๊กอ่ามันก็จะมาเลยนะครับ นี่ ข้อดีของแอปนี้ก็คือนี่เห็นไหมครับ ค้างชำระนะครับสองเดือนนะครับนี่เดือนแรกเดือนสองนะครับ ปกติถ้าถ้าไม่จ่ายเดือนหน้านี่ คือเขาตัดแน่นอนนะครับ คือแถวบ้านผมเขาโหดนะครับ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาปลด <laughs> ปลดมิเตอร์ไว้เลยนะครับอ่ะคุณไม่จ่าย คุณก็ไปเดินเรื่องเอาอ่าอันนี้ก็ดีนะครับ บางคนเท่าที่เคยได้ยินเขาก็จะบอกว่าไปจ่ายที่ไปรษณีย์จ่ายไม่ได้ หรือไม่แน่ใจว่าจ่ายเซเว่นด้วยหรือเปล่าที่จ่ายไม่ได้ แต่แอปนี้จ่ายได้นะครับ เกินเกินกำหนดเนี่ย ท่านชำระค่าไฟเกินกำหนด ซึ่งอาจถูกงดจ่ายไฟได้เนี่ย เขาก็จ่ายให้ได้นะครับอ่าหลังจากเรียบร้อยเราก็กดนี้นะครับ ปุ่มถัดไปอ่าปุ่มถัดไปกดไปหนึ่งทีปึ้ง มันก็จะมีให้เราตรวจสอบเนาะอ่าก็เช็คดูจำนวนเงินตรงกับบิลไหม อันนี้มันจะบวกบวกไปด้วยนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบเอ้ยสองร้อยหกสิบเอ็ดอ่ะเดี๋ยวน่าจะเป็นขั้นตอนถัดไปนะครับ แล้วก็คลิกไปตรงเช็คเอาท์นะครับ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดหก นะครับเช็คเอาท์ปึ้งอ่านะครับก็จะมา นี่นะครับ ยอดบิลยอดในบิลสองร้อยหกสิบเอ็ด มันจะบวกเพิ่มอีกสิบบาทตรงนี้นะครับอ่าเป็นสองร้อยเจ็ดสิบนะครับเหมือนกันเลยบวกบวกเพิ่มมาสิบบาทนะครับอันนี้เป็นยอดเงินในกระเป๋านะครับของผม แต่อันนั้นยอดเงินพวกนี้ผมจะเอาไว้ช้อปปิ้งกับ lazada นะครับ <laughs> เพราะว่ามันมีเครดิตเครดิตให้ด้วย เป็นเป็นเหมือนบัตรเครดิตนะครับ ไม่ต้องไปสมัครกับธนาคารให้ยุ่งยาก ผมจะจ่ายกับ scb นี่นะครับ บัญชีธนาคารที่ผมผูกไว้ ผมก็เลือกตรงนี้เนาะเออแล้วก็ชำระเงิน แล้วก็กดชำระเงินนะครับชำระเงินฟึบมันก็จะให้ใส่รหัสเนาะเราก็ใส่ไปนะครับ ชึบ ทำรายการสำเร็จ เรียบร้อยนะครับ อ่าเราก็จะได้สิบบาทนะครับ บิลนี้เราไปได้สิบบาทก็คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม ก็จะอ่าก็จะมีรายละเอียดนะครับว่า รหัส รหัสอะไร จ่ายให้ใคร อ่ามีบิลอะไรบ้างนี่มีสองบิลนะครับ นี่ถือว่ามาถูกจังหวะนะถ้ามาช้ากว่านี้ อาจจะ โดน ยึดหม้อนะครับ อ่า อ่าหน้าที่แล้วมีมีอันนี้ด้วยนะครับเปิดใช้งานผู้ช่วยจ่ายบิลตรงนี้นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นฟังก์ชัน เพิ่งเพิ่มขึ้นมา ผมว่างวดอ่ารอบรอบรอบนี้แหละที่ผมเห็นนะรอบรอบที่แล้วไม่แน่ใจ คือมันจะเป็นแบบตั้งค่าครับ ลองคลิกเข้ามาดู เนี่ยให้มันจ่ายอัตโนมัตินะครับจ่ายอัตโนมัติทุกๆวันที่เท่าไหร่ ของไอ้ รหัสผู้ใช้นี้นะครับ สามารถตั้งจ่ายชำระอัตโนมัติได้ แต่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ญาติผมไม่ใช่พี่ไม่ใช่บ้านผมผมก็จะไม่เอาเนาะ อ่าถ้าเราเอาก็ถัดไปนะครับแต่ผมจะไม่เอาเนาะ ผมตั้งไว้แล้วไอ้ของ ของบ้านผม อัตโนมัติไม่มีการลืมนะครับ ไม่ลืมแน่นอน อย่างรายการนี้นะครับก็จ่ายอัตโนมัติเนาะ เป็นค่าไฟวัด ค่าไฟวัดนะครับวัดหนองจบกอ่า ก็ผมก็จ่าย อัตโนมัติไว้ ทุกเดือน อ่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวายเลยเนี่ยเสร็จแล้วเราก็กลับมาหน้าแรกเนาะ อ่าจะจ่ายอันต่อไปก็กดเข้าไปที่เดิมนะครับจ่ายบิล แล้วก็เลือก อ่าอันนี้ก็จะเป็นพวกโทรศัพท์รายเดือนนะครับ สาม บี บี เอ ไอ เอส True Move อ่า ดี แท็ก อะไรเนี่ย True Move รายเดือนอะไรพวกนี้นะครับ จ่ายได้หมดนะครับ ส่วนมากผมก็จ่ายอยู่ค่าน้ำค่าไฟ อ่าไอ้ที่เกริ่นมาเมื่อกี้ครับที่บอกว่ายอดเงิน ยอดเงินที่มันค้างอยู่ในระบบของผมเนี่ยผมเติมให้มันหักเองอัตโนมัติเข้ามา มันมาใช้ในส่วนนี้นะครับผมเอาไว้ เป็น AirPay Card นะครับนี่ เป็นเหมือนบัตรเครดิต เหมือนบัตรเครดิตเลยนะครับ คือก่อนหน้าผมใช้บัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพแล้วครบปีแล้วมันหมด มันต้องให้เราไปต่อ พอดีแอปนี้นะครับ มันมีระบบทำบัตรเครดิตออนไลน์ขึ้นมานะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากครับ ก็ยืนยัน สองสาม ขั้นตอนนะ เราก็สามารถเอาบัตรนี้รหัสนี้ไปช้อปปิ้งออนไลน์ไปจ่ายของออนไลน์ได้เลยนะครับ มันเป็น มาสเตอร์การ์ดเลยนะครับ ซึ่งเป็นของธนาคารธนชาตนะครับ เวลาเราไปจ่ายเราก็ต้องเลือกธนาคารธนชาตแล้วก็ใส่เลขอะไรนะ มีเลขหลังบัตรเลขอะไรของมันเหมือนบัตรเครดิตทั่วไปเลยครับ อันนี้ อันนี้ดีมากเลย ผมชอบมาก ไม่ต้องไปหาบัตรให้มันยุ่งยาก ไม่ต้องเสียค่ารายปี ไม่ต้องวุ่นวายอะไรเลยครับ เปิดออนไลน์ผ่านแอป AirPay นี่แหละ เออ รู้สึกว่าจะออกนอกเรื่องเนาะ จากบิลจ่ายค่าไฟธรรมดา อ่ะ ก็อยากให้รู้นะครับ มันจะได้ครบๆเนาะ อย่างส่วนอื่นๆก็ดูนะครับ มีช้อปปิ้ง มีแพ็กเกจเสริมเติมเงิน ซื้อตั๋วหนังก็มีนะครับ เติมเกม ซื้อตั๋วหนัง อะไรอีกเยอะแยะเลย โอนเงินก็ได้นะครับ เรียกเก็บเงินก็ไม่เคยใช้ นี่ เติม Easy Pass มีบริจาคด้วยนะครับ ร้านใกล้คุณก็มี โอ้ เยอะ อ่ะ ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ยุ่งยากเลย <laughs> ถ้ามีอะไรก็สอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ